คำเตือน ก่อนใช้สมุนไพรควรปรึกษาแพทย์หรือแพทย์แผนไทยตามที่อยู่บ้านท่าน หรือคนที่รู้จักวิธีใช้สมุนไพร ด้วยความปรารถนาดีจากเสน่ห์มือเทพ
ครับผม เสน่ห์มือเทพมาเจอสมุนไพรอยู่ริมทางพี่น้อง ก็เลยจะขุดไปปลูกไว้เพื่อบ่ให้มันสูญพันธุ์พี่น้องช่วงนี้เพิ่นกำลังออกใบพี่น้องไอ้ช่วงนี้ มาเจอสมุนไพรดีอยู่ข้างทาง อยู่ป่าอ้อยเพิ่นพี่น้องก็เลยจะขุดเมื่อไว้นี่พี่น้องนี่ ผมมาเจอสมุนไพรอยู่นี่พอดีฝนตกดินอ่อนพอดีพี่น้องนี่ นี่คือ ต้นสมุนไพรประสงค์ช้างนะพี่น้องนะ ต้นสมุนไพรประสงค์ช้างนี้สามารถเห็นอย่างได้ ซอยอย่างได้เนาะพี่น้องเนาะว่าแล้วก็ขุดจนก่อนพี่น้องเดี๋ยวผมจะเล่า สรรพคุณสู่พี่สู่น้องฟังนะพี่น้องนะ นี่คือประสงค์ช้างพี่น้อง เอาล่ะก็มาพี่น้อง ขุดนำกันพี่น้อง มาเฮาได้บ่โอ้ ขุดง่ายอยู่พี่น้องขุดง่ายอยู่ ขุดง่ายอยู่พี่น้องนี่พี่น้อง ฮากมันน้อยฮากน้อยพี่น้อง เบี้ยมันพี่น้องเบี้ยมันเลยขุดง่ายพี่น้องนี่ พอแล้วก็ขุดตัวนี้อีกก่อนพี่น้อง น่าจะคืนพี่น้องน่าจะคืน เพราะหยัง มันเป็นเบี้ยมันพี่น้องเป็นเบี้ยมัน ฮากเพิ่นบอกใหญ่พี่น้อง นี่โอ้ได้พี่น้อง สองอันพี่น้อง จือสองอันพี่น้อง ในที่สุด ก็ขุดง่ายพี่น้องเพราะมันเป็นเบี้ยของเพิ่น สมุนไพรนี่คือต้นประสงค์ช้างเด้อพี่น้องเด้อ หรือบางคนต้นเอื้นต้นหัวเข่าค้อน หรือบางคนเอื้นต้นภูเขาค้อนเด้อพี่น้องเด้อ สรรพคุณของเพิ่นซอยแก้บำรุงกระดูก ซอยบำรุงเส้นซอยบำรุงเอ็น แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายแก้ปวดเมื่อยตามแข้งตามขา แก้ปวดเมื่อยตามข้อตามเข่า พี่น้องเอ้ย ซอยบำรุงกำลังท่านหญิงท่านชายแก้อ่อนเปลี้ยเพลียแรงซอยเสริมสร้าง สมรรถภาพทางเพศท่านหญิงท่านชายได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ วิธีกินกินแนวใด ขุดเอาส่วนรากของเพิ่นนี่พี่น้องถ้าปกติถ้าเถาวัลย์ใหญ่รากเพิ่นสิใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเอามาต้มกินพี่น้องเอาประมาณจัก แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย ประมาณจัก 2-3 นิ้ว เอาไปเข้ากับยาตัวอื่นๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ซ่อยต้มอยู่ต้มกิน ซ่อยบำรุงเส้น บำรุงเอ็น บำรุงกระดูก แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายได้อย่างดีพี่น้อง แก้อ่อนเปลี้ยเพลียแรง ซ่อยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ กินส่วนใดของเพิ่น เอาส่วนรากของเพิ่นกินนะพี่น้องเด้อ ต้มอยู่ต้มกินส่วนราก หรือจะกินสดๆเลยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ย่ำกิน จะออกขม ขมๆ มันๆ และสิออกหวานตามหลังนะพี่น้องเด้อ ซ่อยขับปัสสาวะได้อย่างดี ถ้าท่านบ่อยากต้ม จะให้ท่านกินสดๆเลยก็ได้พี่น้อง ประมาณข้อมือนึงย่ำกินเลยพี่น้อง ย่ำกินรากของเพิ่นเนี่ย ออกขม มันๆ แล้วก็ออกหวาน แก้อ่อนเปลี้ยเพลียแรง ซ่อยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ให้ต้มอยู่ต้มกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินลองเบิ่งพี่น้อง บ้านท่านอาจสิมีแต่ท่านบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะว่าสมุนไพรนี้มันชื่อหยังแก้หยังเนาะพี่น้องเนาะ หรือท่านจะไปเข้ากับม้ากระทืบโรง กำลังเสือโคร่ง เถาวัลย์เปรียง กวาวเครือแดง พลังช้างสาร และก็รากอันประสงค์ช้างนี่ หรือต้นภูเขาค้อนนี่ เอาไปต้มอยู่ต้มกิน จะซ่อยให้สมรรถภาพทางเพศท่านชายดีขึ้น แก้อ่อนเปลี้ยเพลียแรง ซ่อยเสริมสร้าง ปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดเมื่อยตามข้อตามเข่าเนาะพี่น้องเนาะ ให้หาอยู่หากินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขนใบของเพิ่นนี่สิเป็นลักษณะนิ่มๆ คล้ายๆกำมะหยี่ ออกขนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นขนนิ่มๆ พี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งใบเพิ่นแบบนี้เลยพี่น้อง ใบของเพิ่นนี่เป็นยางนะพี่น้องเด้อ เป็นยางขาวๆ ขาวข้นๆ เบื่อบ่ กินเข้าไปแล้วบ่เบื่อครับผมพี่น้อง ส่วนรากของเพิ่นก็หักออกมาสิเป็นยางขาวข้นคือกันนะพี่น้องเด้อ ย่ำกินเลยพี่น้อง บ่เบื่อ รับประกันคุณภาพว่าเสน่ห์มือเทพว่าเคยกินมาให้เบิ่งก่อนแล้วพี่น้องว่ารสชาติออกขม แล้วก็หวานตามหลัง เป็นยางแต่บ่เบื่อ กินได้พี่น้องเอ้ย ซ่อยเสริมสร้างภูมิร่างกายให้แข็งแรง สังเกตเบิ่งใบลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำมะหยี่พี่น้องเอ้ย ใบถ้าใบใหญ่ของเพิ่นเลยสิใหญ่กว่านี้พี่น้อง สิเป็นใบใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้อ เป็นลักษณะนี้พี่น้องเอ้ย ใบของเพิ่นคล้ายๆรูปหัวใจเลยพี่น้องเด้อ ลักษณะรูปหัวใจเลยแหละพี่น้องเอ้ย ใบของเพิ่นเนี่ย ให้สังเกตตามโคกตามป่า เห็นแล้วก็ขุดมาต้มอยู่ต้มกิน ถ้าท่านบ่อยากต้มก็คือจั่งผมบอกนั่นล่ะ ให้กินสดๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณครับผมที่เข้าให้กำลังใจเสน่ห์มือเทพครับผม ขอบคุณครับผม ก่อนกินก่อนใช้ก็ให้ศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะบางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้ สมุนไพรทุกอย่างทุกอันก็อย่าเพิ่งกินก่อนนะพี่น้องเด้อ ให้ท่านศึกษาเบิ่งดีๆก่อนจั่งกินพี่น้อง เพราะบางคนแพ้สมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะ ศึกษาเบิ่งถ้วนทีคักแล้วจั่งกินนะพี่น้องเด้อ